สวัสดีครับ มื้อนี้พาเที่ยวชมทุ่งนาของผมเองนะครับผม ก่อนอื่นครับไปรับชมบรรยากาศก่อนนะครับ บรรยากาศสวยๆยามมื้อแลงนะครับ ตอนนี้ก็เลิกงานนะครับ เลิกงานมาก็มาถ่ายวิวให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับรับชมนะครับผม พร้อมแล้วครับไปรับชมกันเลยครับ อันนี้คือทุ่งนาของผมเองครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้าหอมมะลินะครับผมที่ได้เฮ็ดไว้นะครับผม ก็มีเวลานะครับยามมีเวลาก็มาเฮ็ดเองนะครับผม ก็ความรู้สึกที่ว่าเราเป็นลูกชาวนานะครับผมก็ต้องมาเฮ็ดเองครับ มันถึงจะได้รสชาติของชีวิตนะครับผม บรรยากาศนะครับ ที่ได้เห็นทุ่งนาของเราที่แบบว่าเราเฮ็ดไว้นะครับผม รู้สึกว่ามันสุดยอดในชีวิตแล้วนะครับ ที่ว่าเรานี่สามารถที่แบบว่าเออแบ่งเวลานะครับ อันนี้คือการแบ่งเวลานะครับบ่แม่นว่าเอาเวลางานมาเฮ็ดครับผม นี่ก็คือธรรมดานะครับ ลูกชาวนานะครับ ต้องเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่หาอยู่หากินตามธรรมชาติครับ ตามที่พ่อแม่เพิ่นสอนไว้ว่าเราจะเป็นแบบใด เราจะอยู่จั่งใดถ้าพ่อแม่เราบ่อยู่เนาะครับเนาะ เพิ่นก็สอนมาให้เบิดแล้วครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับของทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านผมเองครับผม ตรงนี้ก็เป็นบ้านนาหลังน้อยๆครับ แต่กี้นี่ก็เป็นแต่กี้ก็เถียงนาแบบว่ามุงไผ่หญ้าครับ มุงพอได้หลบฝนหลบแดดนิดนึงครับผม นี่นะครับ ผลผลิตออกมาปีนี้ก็บ่ค่อยดีปานใดครับ ก็พอรับได้อยู่นะครับ เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดขายปานใดนะครับ ผมก็เน้นที่แบบว่าเฮ็ดอินทรีย์นะครับ การเฮ็ดอินทรีย์นี่เฮ็ดให้เราแบบว่าบ่ได้เสียทุนในการที่ว่าเราอ่าคิดว่าเราสิสร้างกำไรนะครับ ในการว่าเราจะเฮ็ดได้ข้าวเนาะครับ คือผมเฮ็ดข้าวแต่ละปีนี่คือแบบว่าทุนน้อยมากที่สุดครับ ก็พยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดให้มันดีที่สุดครับ